ฝากกดติดตามนะคะกดกดติดตามนะคะ ช่อง channel ของจุ้ยด้วยนะคะนะคะทุกคนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตองแปดกรุ๊ปนะคะ วันนี้มาพบกับจุ้ยนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะที่มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อ วันนี้อยากจะจริงๆก็คือว่าอยากจะมาพูดในหัวข้อของการเริ่มต้นทำธุรกิจโรงน้ำดื่มนะคะ ก็คือว่าหลายๆก็จะมีเพื่อนรุ่นพี่สอบถามเข้ามาว่าอยากจะทำโรงน้ำดื่มต้องทำยังไงไม่รู้เลยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้จะรวบรวมนะคะ พยายามรวบรวมมาเป็นคลิปเดียวให้ได้มากที่สุดนะคะหนึ่งคือเริ่มต้นยังไงนะคะ เริ่มต้นยังไง แล้วก็สองคือต้องใช้ทุนเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามคือพื้นที่ในการจัดสรรน่ะอ่าจัดสรรจะทำยังไงนะคะ แล้วก็สี่คือเราก็ต้องมองเห็นกลุ่มลูกค้าในพื้นที่ของเราว่าเราจะไปกระจายสินค้าให้ใครนะคะ แล้วก็จะพูดถึงในส่วนของการขอใบอนุญาตอย.นะคะ ว่ากระบวนการต้องทำยังไงนะคะ ขออย.โรงน้ำดื่มยุ่งยากไหมขั้นตอนยุ่งยากไหมฉันจะทำผ่านไหมหรืออะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะพูดในเรื่องของการสอบผู้ควบคุมโรงน้ำดื่มนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะกฎหมายออกมาแล้วนะคะ เริ่มเริ่มประกาศให้ใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสี่ นี้เองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังเริ่มชมกันเลยนะคะ ไปกัน ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะค่ะ แต่ว่าคือต้องเข้าใจว่ากระบวนการมันเป็นกระบวนการของการผลิตเนาะ มันก็จะต้องพูดง่ายก็คือโครงสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอะถูกต้องตามที่สสจเขากำหนด สสจก็คือย่อมาจากสาธารณสุขจังหวัดนั่นเองนะคะ ก็คือว่าต้องทำต้องทำให้ถูกตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ เป็นความตั้งใจเนาะ เป็นความตั้งใจมานานแล้วแหละว่าอยากจะมาพูด แต่ว่าพอดีมันถูกช่วงจังหวะกับการ work from home นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทราบว่าเราจะผลิตน้ำยังไงเนี่ย เราต้องทราบก่อนว่าเราจะใช้แหล่งน้ำไหนในการผลิตนะคะ ก็คือแหล่งน้ำที่ใช้ในการผลิตอะที่ใช้กันก็จะเป็นในส่วนของน้ำประปานะคะ น้ำประปาในพื้นที่ของตัวเองนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นการเจาะบ่อบาดาลก็ได้นะคะ การเจาะบ่อบาดาลก็ ตอนนี้ก็คือเขาบังคับให้ติดติดมิเตอร์น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะทำการเจาะแล้วก็ขอใบอนุญาตจากกรมทรัพย์นะคะ เราก็ต้องมีการติดมิเตอร์ว่าเราใช้หน่วยไปเท่าไหร่นะคะ แล้วอย่างของกรมทรัพย์อ่ะเขาก็จะมีการแจ้งรายละเอียดว่าเราใช้ rate น้ำเท่าไหร่ จะต้องจ่ายค่าน้ำหน่วยละเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอย่างถ้าเป็นน้ำประปาก็ใช้ทั่วไปเลยค่ะ ก็คือ rate ตามที่รัฐบาลเลยนะคะ ว่าใช้หน่วยละเท่าไหร่เนาะ โอเค หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะใช้แหล่งน้ำไหนนะคะ ในการผลิตน้ำดื่มนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เราก็ต้องทำการทดสอบคุณภาพน้ำก่อนนะคะ ว่าน้ำที่ในพื้นที่ที่เราจะทำการติดตั้งโรงน้ำดื่มเนี่ย สามารถที่จะผลิตน้ำเพื่อจัดจำหน่ายได้ไหมนะคะ หลังจากที่เราได้แหล่งน้ำแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ วัดคุณภาพน้ำนะคะ โดยทั่วไปอ่ะก็คือว่า ตัววัดคุณภาพน้ำนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยตาม Shopee หรือว่าตามร้านที่ จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมีตัววัดค่า ที ดี เอส นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่า เครื่องวัดค่า ที ดี เอส ในน้ำนะคะ เครื่องตอนนี้เครื่องก็ไม่แพงนะคะ ประมาณหลักร้อยนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่เราได้ตัวเครื่องเจ้าเครื่อง ที ดี เอส แล้วนะคะ ตัวเครื่อง ที ดี เอส เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือการคือเครื่องวัดค่าสารละลายโดยรวมมวลรวมนะคะ ในน้ำนั่นเองว่า อ่ารวมๆแล้วอ่ะพวกค่าหินปูน ค่าสนิมเหล็กนะคะ มีการเจือปนในน้ำมากขนาดไหนนะคะ ถ้าร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะกรองได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหลักพันอ่ะก็ต้องดูรายละเอียดทีนึงว่า ค่าตัว ที ดี เอส ที่มันสูงเนี่ยมันสูงเพราะอะไรนะคะ ก็จะมีในส่วนของน้ำยาหรือว่าเป็นตัวที่เทสลึกลงไปอีกนะคะว่าอ่า ค่าน้ำที่สูงเนี่ย มันสูงมาจากตัวไหนนะคะ ต้องไปดูว่าค่าน้ำเนี่ยน้ำเป็นน้ำกร่อยหรือเปล่า น้ำมีความเค็มหรือเปล่า น้ำมีหินปูนสูงหรือเปล่านะคะ น้ำมีสนิมเหล็กสูงหรือเปล่า ทำไมค่า ที ดี เอส ถึงสูงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราได้เครื่อง ที ดี เอส ในการ test แล้วอ่ะเราก็ต้องมีการ test ลึกลงไปอีกนะคะสำหรับในพื้นที่ที่ค่าน้ำสูงอ่าสูงสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องมีการ test ลึกลงไปอีกนะคะสำหรับใครที่ ไม่ทราบว่าจะ test ยังไงนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวถ้าจุ้ยตอบได้จุ้ยก็จะตอบให้ แต่ถ้าไม่ทราบว่าจะคำตอบคืออะไร เดี๋ยวจะมีผู้รู้ทางด้านอ่า การ test หรือว่าการติดตั้งโรงน้ำดื่มนะคะ ในพี่ๆในสายงานมีเยอะมากนะคะ ก็จะคัดกรองนะคะ เอาความรู้มาให้ท่านผู้ชมได้มากที่สุดเนาะอ่ะโอเค หลังจากที่เราได้ค่าน้ำดิบแล้วเขาเรียกว่าค่าน้ำดิบนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าไปในระบบการกรองน้ำนะคะ อ่ะหลังจากที่ได้ค่าน้ำดิบแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทราบแล้วว่าอ่ะค่าน้ำดิบเราสามารถที่จะ อ่าเข้าสู่กระบวนการผลิตที่จะจัดจำหน่ายได้นะคะ เราก็ต้องมาดูในส่วนของโรงเรือนนะคะ โรงเรือนก็อ่าอย่างของสสจที่เขากำหนดนะคะจุ้ยโดยส่วนตัวจากประสบการณ์จุ้ยอ่ะจุ้ยจะแนะนำว่าคือไม่จำเป็นที่จะต้องทำใหญ่แบบใหญ่ ต้องแบบ โอ้โห มโหฬารใช้งบในการจัดสร้างแบบเป็น ห้าล้านสิบล้านอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอย่างในพื้นที่ที่เราสามารถจำกัดได้อะแค่เราแบ่งโซนในการปฏิบัติงานให้ชัดเจนคือในโซนของ อ่าบริเวณที่วางเครื่อง วางเครื่องก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง อาร์ โอ นะคะ เครื่อง อาร์ โอ ถังน้ำดิบ ถังน้ำดีนะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นในระบบ soft ในระบบ soft นี่ก็จะเป็นการกรอง กรองในส่วนของ ก็ต้องย้อนไปตัวที่ได้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าค่าน้ำเราอะตัว ที ดี เอส คือสารละลายมวลรวมที่มันสูงอะมันสูงมาจากสารตัวไหนนะคะ สนิมเหล็ก หรือว่าหินปูนนะคะ หรือว่าเป็นตัวไหน หรือว่ากลิ่นสีหรือว่ายังไงนะคะ ก็จะมีในส่วนของสารกรอง อ่า คาร์บอนเรซิน แมงกานีส แอนทราไซต์นะคะ เราก็เลือกใช้ให้ถูกกับ อ่า ค่าน้ำดิบของเราที่มันสูงนะคะ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ย เดี๋ยวจุ้ยจะแยกคลิปไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าถ้าค่าน้ำดิบในส่วนไหนสูงต้องใช้สารกรองประเภทไหนนะคะ เมื่อกี้เป็นห้องเครื่องเนาะ พอห้องเครื่องเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของห้องสต็อก ห้องสต็อกจริงๆอ่ะอยากจะให้ทำห้องสต็อกของตัวถังน้ำ ตัวถังน้ำและขวดน้ำนะคะ พวกฝาที่จะต้องสั่งมาตลอดก็คือว่า อ่า มีการสต็อกก่อนนำมาล้างนะคะ ก่อนมาล้างแล้วก็ก่อนที่จะเอาไปบรรจุนะคะ ก็จะต้องมีพื้นที่ในรับรองในส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกห้องนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องบรรจุ ห้องบรรจุเนี่ยก็จะมี detail คือจะต้องมี อ่า เป็นม่านกันแมลงนะคะ ไฟตัวไฟในบริเวณห้องเนี่ยก็จะต้องมีที่ครอบแมลงนะคะ เป็นห้องที่ safe zone มากที่สุด คือจะต้องสะอาด พาสเจอไรส์มากที่สุดนะคะ ก็ในส่วนของท่อน้ำเสียอย่างของถ้าสสจกำหนดอ่ะ ก็จะต้องมีในส่วนของฝาครอบ คือ ไม่ให้มีแมลงหรือว่าสิ่งสกปรกสะสมนะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะมาพูดในส่วนนี้อีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ในส่วนของอีกห้องนึงนะคะ ก็จะต้องเป็นในส่วนของห้องสต็อกสินค้านะคะ ห้องสต็อกสินค้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่เราบรรจุน้ำถังและน้ำขวดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมออกขายสู่ตลาดเรียบร้อยนะคะ โอเค ก็จะเป็นในส่วนของห้องนี้นะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะเพิ่มออฟฟิศ อ่ะ เพิ่มออฟฟิศในสำนักงานขายเล็กๆนะคะ สำหรับเอาไว้รับลูกค้านะคะ เอาไว้รับรองแขกนะคะ ก็สามารถที่จะทำออฟฟิศเล็กๆได้นะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ แล้วก็สสจเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน เอาตามงบประมาณของเรา แต่ขอแค่แบ่งในส่วนของพื้นที่ให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ โอเค หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ ว่าองค์ประกอบของโรงเรือนทำยังไงนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูในส่วนของลูกค้าที่เราจะกลุ่มลูกค้าที่เราจะจัดจำหน่ายนะคะ สมมุติว่าในพื้นที่เรามีโรงเรียน มี อ่า มีโรงเรียน มีสำนักงานเกี่ยวกับงานราชการ อ่า เอกชนนะคะ เราก็ไปทำการ list มาก็ได้ว่าในพื้นที่ของเราประชากรในพื้นที่ของเรามีกี่หลังคาเรือนนะคะ แล้วในส่วนของสำนักงานมี บุคลากรประมาณกี่คนนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวเครื่องผลิตน้ำนะคะ ในส่วนของระบบ อาร์ โอ ที่เราจะใช้ในการผลิตน้ำนะคะ เพื่อให้มัน cover กับจำนวนกลุ่มลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ ทำไม ลูกค้าที่เริ่มต้นนะคะ บางคนนะคะ เริ่มต้นที่เครื่องผลิตน้ำตัว reverse osmosis นะคะ ก็คือตัว อาร์ โอ นั่นแหละนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ตัว หกพัน ลิตร หกพัน ลิตรเนี่ย แล้วสุดท้ายก็ต้องได้ขยับเป็นตัว อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร หรือ สองหมื่นสี่พัน ลิตร อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจุ้ยอยากจะอยากจะแนะนำว่าให้ดูในส่วนของพื้นที่ของเราก่อนนะคะ ว่ากลุ่มลูกค้าของเราอ่ะมีขนาดเล็ก ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเป็นการที่จะ save cost นะคะ คือ คือถ้าเราลงทุนอ่ะ เราก็ต้อง ต้อง อ่า คำนวณในเรื่องของ อ่า ต้นทุนดีๆนะคะ อันไหนที่เรา save ได้เราก็ save เนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีการดูแลในส่วนของลูกค้าด้วยนะคะ ในช่วงแรกเราก็ต้องทำการออกตลาดอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะต้องมีต้นทุนในส่วนนี้ด้วยนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ผลิตโรงน้ำนะคะ ก็จะต้องมีรถนะคะ ในการจะส่งให้กับลูกค้านะคะ หรือในพื้นที่ที่บางพื้นที่อ่ะ ถ้าลูกค้า อ่า walk in เข้ามาก็จะมีการมีส่วนลดให้หรือมีการแถมให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นกลยุทธ์ในพื้นที่ไปนะคะ แต่ละเจ้าไปอะไรเงี้ย อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะใช้ อาร์ โอ รุ่นไหนนะคะ อาร์ โอ เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สามพัน ลิตร หกพัน ลิตร หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร สองหมื่นสี่พัน ลิตร สี่หมื่นแปดพัน ลิตร แล้วก็ไปถึงรุ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไปเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับในพื้นที่ที่เป็นตามต่างจังหวัดอ่ะ ก็จะ ใช้ประมาณไม่เกิน สี่หมื่นแปดพัน ลิตรนะคะ อ่ะ แต่ว่าอย่างในส่วนของโซนที่จุ้ยทำอ่ะ ก็จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ถึง สองหมื่นสี่พัน ลิตร นอกจากจะเป็นโซนภาคใต้นะคะ ที่ อ่า เป็นพัทยาชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย ที่กลุ่มประชากรเขาค่อนข้างมากนะคะ ก็จะเป็นในส่วนอุตสาหกรรมขนาด ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นถังกรองแบบ โอ้ ตัวใหญ่มากนะคะ โอเค โอเค หลังจากที่เราได้ หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าเราจะใช้ อาร์ โอ ไซส์ขนาดไหนนะคะ เราก็ทำการเลือกสรรนะคะ เลือกสรร ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าผู้ที่รับหรือว่าดูแลเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำดื่มเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็ให้ลูกค้าเลือกดีๆนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกจุ้ยอยากจะบอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆศึกษาในส่วนที่เราจะทำก่อนนะคะ อยากจะให้ศึกษาว่าในกระบวนการของธุรกิจอ่ะมันมีอะไรบ้าง แล้วอย่างในโรงน้ำอ่ะที่จุ้ยพูดถึงว่าระบบ reverse osmosis อ่ะมันมีอะไรบ้าง มันจะต้องมีอะไรบ้างคะคุณจุ้ย มันจะต้องมีถังน้ำดิบ ถังน้ำดี แล้วระบบ soft อ่ะ ถังระบบ soft มันมีอะไร มันก็จะต้องมีถังกรองที่เป็นถังสแตนเลสหรือ ถังสแตนเลสนะคะ หรือว่าถังไฟเบอร์ ให้เลือก cover กับน้ำที่เราใช้นะคะ ถ้าน้ำเป็นปกติก็สามารถใช้ถังกรองไฟเบอร์ได้ แต่ว่าถ้าเป็นหนักถังน้ำที่มีกระ ตัว ที ดี เอส สูง หรือว่าเป็นน้ำกร่อย หรือว่าคือน้ำที่มีตัว เขาเรียกว่าอะไรอะสารละลายหนักๆอะแนะนำว่าให้ใช้ถังสแตนเลสดีกว่า เพราะว่าความคุ้มค่าความคงทนอะมันดีกว่าตัวไฟเบอร์อยู่แล้วนะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ ว่าเป็นสแตนเลสกับ ไฟเบอร์นะคะ ซึ่งความทนทานอะมันก็จะต่างกันนะคะ โอเค จะอาจจะพูดเร็วนะคะ แต่ว่า ก็คือว่าอยากจะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใคร งงตรงไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาหาจุ้ยได้เลยนะคะ จุ้ยก็จะตอบให้นะคะ โอเค หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่ากระบวนการคร่าวๆเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วอ่ะจุ้ยก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของการขออย.นะคะ หลังจากที่เราทำการติดตั้งกระบวนการผลิตน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกสรรแล้วว่าโอเค ฉันจะใช้ อาร์ โอ ชนิดนี้ปริมาณเท่านี้อะไรเงี้ยอ่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปขอใบอนุญาตอย.นะคะ ในส่วนของการขอใบอนุญาตอย.เนี่ย เราก็จะต้องทำการจดใบพาณิชย์ก่อนนะคะ ไปจดใบพาณิชย์นะคะ ไปที่ หน่วยงานในพื้นที่นะคะ หน่วยงานราชการในพื้นที่ ถ้าเป็นท้องถิ่นก็จะเป็นหน่วยงานของอบต.นะคะ อบต.ในพื้นที่นะคะ หลังจากที่จดใบพาณิชย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เตรียมในส่วนของเอกสารบัตรประชาชนนะคะ ในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเอาน้ำไปไปตรวจนะคะ น้ำที่ใช้ในการตรวจเนี่ยถ้าเป็นถัง สิบแปดจุดเก้า ลิตรนะคะ ก็คือใช้หนึ่งถัง แต่ถ้าเป็นขวดเล็กนะคะ ขวด หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ให้ใช้ สิบสอง ขวดนะคะ ทำการแพ็คซีลให้เรียบร้อย ตอนแรกอะเราก็จะยังไม่มีฉลากหรือว่าไม่มีโลโก้นะคะ ให้ใส่ขวดอะไรก็ได้นะคะ ให้ล้างให้สะอาดนะคะ ให้ใช้น้ำ อาร์ โอ ที่เราผลิตออกมานี่แหละ ล้างนะคะ ล้างดีๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำเนี่ย อ่า สสจ.เขา อ่า กรม ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ให้ส่งน้ำไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ อ่า ส่งน้ำไปตรวจที่ศูนย์วิทย์เนี่ย ศูนย์วิทย์เขาจะทำการตรวจน้ำที่เราส่งไปนั่นแหละค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องล้างตัวบรรจุภัณฑ์ของเราอ่ะให้สะอาดที่สุดนะคะ ให้คลีนมากที่สุดนะคะ เอาน้ำ อาร์ โอ นั่นแหละค่ะล้างนะคะ ก็คือว่าพอบรรจุเสร็จนะคะ ก็ทำการถ้าไม่มีซีลนะคะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์อะไรเลยนะคะ ให้ติดแค่เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ เขียนเลยค่ะว่า โรงน้ำฉันชื่อโรงน้ำนางกอนายขออะไรก็เขียนไปเลยนะคะ ขอแค่ระบุว่าเป็นของเรานะคะ นางกอนะคะ ชื่อ อ่า ชื่อนางกอเบอร์โทรศัพท์ตืดๆที่อยู่ตามตืดๆนะคะ แนบสำเนาบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์การแพทย์ให้เขาจัดการให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอผลน้ำกี่วันนะคะ รอผลน้ำประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ วันนะคะ คร่าวๆ ก็คือประมาณ ยี่สิบ วันเป็นเบสิกเลยที่ทุกคนจะต้องรอนะคะ ก็ทำการนอนรอนั่งรอนอนรอนั่งรอไปนะคะ <laughs> อ่าโอเค หลังจากที่ผลน้ำออกมานะคะ แท้ๆๆนะคะ ก่อนที่เราก่อนที่เราผลน้ำจะออกอ่ะ ก็คือว่าอ่าก็จะมีจดหมายส่งมาที่บ้านนะคะ ว่าตอนที่เรากรอกไปตอนที่อยู่ที่ศูนย์วิทย์อ่ะ เรากรอกไปว่าให้ส่งไปที่ไหน ศูนย์วิทย์เขาก็จะส่งไปที่นั่นเลยนะคะ อ่ะพอหลังจากที่ อืมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอยู่นะคะสำหรับของ คนที่ผ่านอ่ะก็จะเป็นยังไงสามารถ inbox เข้ามาขอได้ก็จะมีการก็จะมี rate นะคะสมมติว่าโคลิฟอร์มเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่แล้วเราได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบอกเลยนะคะว่าเราผ่านไหมถ้าสมมติว่าใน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 ด้านซ้ายบอกว่าไม่เกินอ่าตืดๆอย่างของค่า พี เอช ไม่เกินอ่าต่ำไม่เกิน ห้านะคะสูงไม่เกินแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้ำเรามันอยู่ที่ประมาณเจ็ดเงี้ยค่ะก็คือให้ดู rate กลางนะคะว่าผ่านไหมนะคะถ้าโดยคร่าวๆผ่านปุ๊บเราก็นำเอกสารที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งมาให้เราอะเราก็เอาไปเข้าไปที่สสจจังหวัดนะคะเข้าไปแจ้งอ่าสาธารณสุขในพื้นที่นะคะให้ออกมาตรวจนะคะให้ออกมาตรวจโรงเรือนนะคะออกมาตรวจโรงเรือนแล้วก็ออกมาตรวจ อ่าความสะอาดนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ตัวอาคารนะว่าผ่านไหมนะคะถ้าผ่านปุ๊บสสจหรือว่าถ้ามีข้อตัวไหนที่เราจะต้องแก้สสจเจ้าหน้าที่ทั้งคุณอ่าทั้งเจ้าหน้าที่เภสัชอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแจ้งเราว่าต้องแก้ไขตรงไหนตรงไหนนะคะแล้วก็สามารถที่จะเราก็แก้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เข้าไปแจ้งที่อ่าสาธารณสุขจังหวัดนะคะให้ทราบเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เลขอย.เป็นใบกระดาษ เอ สี่ มานะคะ เนาะโอเคขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะแต่แค่ขอให้ทำไปตาม step ของเขานะคะก็จะเขาก็จะมี step step ของเขาอยู่นะคะว่าจะต้องทำยังไงเนาะโอเคหลังจากที่ได้เลขอย.มาแล้วจะทำยังไงนะคะอ่า วันที่ผู้ประกอบการรอคอยนะคะหลังจากที่ได้ใบอย.มาแล้วนะคะเราก็ทำการสั่งตีพิมพ์ฉลากนะคะแท่นแดนนะคะอ่า สั่งตีพิมพ์ฉลากนะคะอ่าแล้วก็ตอนนี้คือในส่วนของที่อย.เขา fix มากๆเลยนะคะในก็คือในส่วนของเรื่องของการพิมพ์วันที่หมดอายุนะคะน้ำดื่มเนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุนะคะทุกคนแต่สิ่งที่จะหมดอายุก็คืออะไรคะก็คือขวดน้ำค่ะขวดน้ำมันมีวันหมดอายุนะคะซึ่งในส่วนนี้เมื่อน้ำมันไปอยู่ในขวดน้ำอ่ะแล้วขวดน้ำตัวมันเป็นพลาสติกใช่ไหมอ่ามันก็จะมีการเสื่อมสภาพไปตามการใช้งานมันโดนแดดโดนลมโดนฝนโดนอะไรโดนพายุโดนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะมีการเสื่อมสภาพไปนะคะทีนี้มันก็จะส่งผลให้ตัวน้ำที่อยู่ในขวดเนี่ย มันเสื่อมประสิทธิภาพนะคะทางอ่าสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็กลัวว่าผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับ อ่าน้ำดื่มที่แบบ ไม่สะอาดนะคะได้ดื่มเข้าไปอะไรเงี้ยอะนะคะก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมีเครื่องยิงวันที่เครื่องพิมพ์วันที่นะคะก็ระบุให้ชัดเจนนะคะว่าผลิตวันไหนหมดอายุวันไหนนะคะก็โดยประมาณก็คือหนึ่งปี หนึ่งถึงสอง ปีนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ได้ตัวฉลากหรือโลโก้เสร็จแล้วนะคะก็ติดต่อที่โรงพิมพ์โรงพิมพ์ฉลากนะคะที่ทำบล็อกทำตัวฉลากอะไรเงี้ยนะคะก็มีแบบหลากหลายมากนะคะให้เลือกแต่ถ้าใครไม่รู้นะคะว่าจะสั่งที่ไหนสั่งสอบถามจุ้ยได้นะคะอ่าโอเคประมาณนี้นะคะคร่าวๆที่อยากจะมาแชร์นะคะอยากจะมาแชร์ว่า การทำโรงน้ำดื่มเนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วต้องอ๋อแล้วก็เรื่องงบประมาณเนาะเรื่องงบประมาณเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของโรงเรือนน่ะก็จะเป็นหลักแสนนะคะหนึ่งแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราใช้ช่างเราทำเองไหมหรือว่าเรามีช่างที่ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าส่วนในส่วนของพื้นที่ก็อย่างที่จุ้ยบอกว่าสสจเขาไม่ได้ fix นะคะว่าพื้นที่จะต้องกว้างคูณยาวเท่าไหร่ แต่ว่าดูถึงความเหมาะสมว่า ในพื้นที่จริงอ่ะรถเข้าออกสะดวกไหม อันนี้คือเป็นส่วนสำคัญเลยนะ เพราะว่าให้ผู้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบายมากที่สุดนะคะ การติดตั้ง อาร์ โอ นะคะ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือว่ามันจะมีตั้งแต่ราคา สองแสน สองแสน บาทขึ้นไป มันจะต้องดูในรายละเอียดอย่างที่จุ้ยบอกอะก็คือว่าลูกค้าจะเลือก อาร์ โอ เป็น คุณภาพแบบไหน ตัว อาร์ โอ เนี่ยคุณภาพ อาร์ โอ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัว reverse osmosis ก็คือตัวที่ผลิตน้ำดื่มออกมาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันว่า มันก็เหมือนกับการซื้อ ซื้อรองเท้าหรือซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันมีหลายเกรดมากเลย ใช่แต่ว่ามันเป็นสินค้าประเภทเดียวกัน แต่ว่ามันมีหลายเกรดอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกสรรแต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทขึ้นไป ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แล้วแต่ว่า option ที่เราเลือกคืออะไรอ่ะสำหรับ ห้าหกแสน คืออะไร ก็คือ ฉันจะเพิ่มเครื่องแพ็คนะคะ เครื่องแพ็คซีลนะคะ เครื่อง เครื่องแพ็คซีล ฉันจะเพิ่มเครื่องแพ็คซีล อ่า เครื่องบรรจุฉัน ฉันขอเป็นเครื่องบรรจุกึ่งอัตโนมัตินะ เพื่อที่จะช่วย save เรื่องระยะเวลาของการบรรจุนะคะ หรือว่าอยากจะได้เป็นเครื่อง auto อยากจะได้เป็นเครื่องล้างถัง อยากจะได้เครื่องล้างขวดเพิ่ม option ขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้คนงานได้ใช้งานแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพื่อลดเวลา ลดแรงงานที่จะต้องจ้างวันละสามร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะเพิ่ม option ที่เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งนะคะ <laughs> อ่า อันนี้ไม่ได้โฆษณาขายนะคะ จุ้ยอยากเป็นเป็นผู้ผลิตนะคะ จุ้ยเป็น ซี อี โอ ของตองแปดกรุ๊ปนะคะ เราคือผู้ผลิตเครื่องบรรจุกึ่งอัตโนมัตินะคะ เครื่องล้างขวด เครื่องล้างถังนะคะ แล้วก็มีสินค้าในเครืออีกมากมายเลยนะคะ สินค้าของเราจดอนุสิทธิบัตรทุกชิ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำใครนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นความตั้งใจของจุ้ยเนาะว่า อยากจะมาแชร์นะคะ ความรู้ที่จุ้ยทำไปนะคะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าการทำโรงน้ำดื่มนะคะ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า โอเค อ่ะ คลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด กดติดตามนะคะ ช่อง Channel ของจุ้ยด้วยนะคะ นะคะ ทุกคน <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
I believe I can fly.
สวัสดี ค่ะ